สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาติดตามรับชมความมันกันต่อครับเต็มรูปแบบครับสำหรับคลิปนี้4คันมันงานปากบ่อขุดสระถมที่ แค่1.50 เมตรนี่น้ำทะลัก ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ด้วยท่อพญานาคครับ ทีมงานสอจิตดำ ทั้งโคลนทั้งน้ำ ทั้งดินเหนียว มาพร้อมกัน ที่นี่บ้านยางตำบลลำดวน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เปิดหัวเที่ยวแรกครับรับน้องก่อนเลย เพราะว่าหลายๆคลิปผ่านมาครับ เสียนิก ไปพบช่างโมดวาวซิ่งสปริงโต ในเรื่องของเทอร์โบครับ หลังจากไปจัดมาใหม่ เขากลับมาแล้ว เริ่มกันเลยเที่ยวแรก เปิดหัว ข้อเสียของเสียนิก ฮีโน่เมกาคันนี้ครับ ก็คือ กระบะดำ ที่มี ความลาดชันน้อยครับ โอ้โหเที่ยวแรกครึ่งกระบะ เที่ยวแรกครึ่งกระบะแล้วครับ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อเที่ยวแรก <laughs> เที่ยวแรกขนาดนี้ เที่ยวต่อไปจะขนาดไหน จัดให้ก่อนเลย ฝั่งโน้นครับจอดแซะกระบะกัน เสียมอสเสียโน แล้วก็เสียดัง โว้ <laughs> ดินกระจาย ดินกระจายเลยครับ โอ้โห เที่ยวสองไม่ต้องซื้อเต็มกระบะ เหลืออยู่ประมาณ3 บุ้งกีอยู่ข้างบน
ของขาดทุนแน่งานนี้
ประมาณ3 บุ้งกี <laughs> เทกันใกล้ๆนี่แหละครับ อ้าวตอนนี้สายฝนก็โปรยปลายลงมาแล้วครับ ฝนกระหน่ำลงมาแล้ว ในสระก็น้ำออก ข้างนอกก็ฝนตกอีก ลงมาดูก่อนครับ <laughs> เจอฝนถล่มอีกโอ้โหงานนี้ ยังไม่ลง รอชมกันต่อไปครับ วิ่งไปนู่นแล้วเสียนิก ได้3 เที่ยวครับ3 เที่ยวเท่านั้นเอง3 เที่ยวเป็นเหตุครับ <laughs> เอาอีกไหมนี่เอาอีกไหม นี่เขาจะจ่ายตังค์ไหมเนี่ย
สองตังเต็มเลย
นี่เขาจะจ่ายตังค์เราไหมเนี่ย
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> มันเริ่มไหลแล้วดิ มันเริ่มไหลแล้วเนี่ยโยกโยกมันก็ไหลแล้วนี่ โยกถอยดู ไปเดินหน้าไปอีก โอ้ลงแล้วครับ ลงแล้ว โอ้โหเบรกลากล้อเลย ถอยถอยถอย ถอยรอบนึงถอยรอบนึงลงเลย โอ้เบรกลากล้อเลย เอาแล้วครับ ฝนตกกระหน่ำแล้วครับ สายฝนกระหน่ำลงมาแล้วจบกันทีมงาน จบเลยครับแบบนี้ครับ โอ้โห อยู่แล้วอยู่แล้ว เรียบร้อยครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่เลยครับ เจ้ายอดอัศวิน ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำลงมาอย่างหนัก <laughs> อ้าวเริ่มซาลงไปแล้วฝน สายฝนเริ่มซาลงแล้ว เสียนิกวิ่งได้แค่3เที่ยว ดินเต็มกระบะ ต้องบอกเลยว่า3เที่ยวสุดโหดของเสียนิก ดูแล้วนี่ ท่าทางจะจบแล้วครับ เพราะฝนตกกระหน่ำด้วยดินลื่นด้วย วิ่งลำบากครับ จบไม่สวยครับ แบบนี้เรียกจบไม่สวย ดูสิครับ ท้องฟ้านี่มืดครึ้ม บรรยากาศนี่มันไม่น่าทำงานเลย ตอนนี้เสี่ยแม็กกำลังเจรจาอยู่เอายังไงกับป๋าดี จะลุยต่อหรือว่าพอแค่นี้ ดูจากสถานการณ์แล้วมันไม่น่าจะไปต่อได้แล้วครับ เอายกเลยมอสยกยก <laughs> ยกแล้วจะออกได้หรือเปล่า ยกแล้วก็อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ยกแล้วก็ออกไม่ได้เหมือนเดิม ฝนกระหน่ำ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว พอ <laughs> รอก่อนรอก่อน <laughs> มันลื่น แล้วยิ่งฝนตกอย่างนี้เนี่ย ยิ่งดิ้นก็ยิ่งอยู่ตรงนี้แหละครับ ดำไม่ชันก็เทดิน ดินก็จะติดเยอะกว่าคันอื่นนะครับแค่3เที่ยวเท่านั้นรู้เรื่องเลยเสียนิก เผื่อใครยังไม่เห็นบ่อดิน ต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำไว้ตลอดนะครับคิดดู รถไถก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับแบบนี้ เนี่ยครับต้องติดตั้งเครื่องสูบน้ำเอาไว้ตลอด ระดับความลึกอยู่ที่2 เมตรครับ นี่ครับ2 เมตร น้ำทะลักตั้งแต่1.50 เมตรแล้ว เนี่ย นี่ขนาดติดตั้งเครื่องสูบน้ำน้ำไหลตลอดเวลา น้ำยังเต็มบ่อขนาดนี้ครับ นี่ไม่ใช่น้ำฝนนะน้ำฝนแค่นิดเดียว น้ำฝนแค่เปียกๆลื่นๆฮะ
เรียงที่นี่
อะไรนะ
เรียงเคลียร์
ไปเข็นไอ้มอสออกก่อนนั่น
รู้แล้ว
ให้ไอ้ดังดัง ดังเข็นไอ้มอสออก
มาแล้ว
เปียกหมดแล้วครับ
รูปตอนนี้ก็นี่38 3,000
ได้เท่าไหร่นะป๋า
4,000เฮ้ย รับตามปืน
ได้เท่าไหร่นะได้กี่เที่ยวนะ
38
38 เที่ยว
บุญเปิดเจียงเต็มดาว
ไปเข็นตูด ไปช่วยเจ้ายอดอัศวินก่อน ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง จบเกมแล้วครับ จบกันวันนี้ ดันตูดครับ ลื่นลื่นลื่น ยังไม่พ้นครับ ยังไม่พ้น โอ้ หนักเลยตอนนี้ ยิ่งแต่ตกหนักลงมาเรื่อยๆครับ เที่ยวสุดท้าย คือเจ้ายอดอัศวิน สรุปแล้วคลิปนี้เราเห็นแค่เสียนิก เสียนิกจัดไป3เที่ยวแล้วก็ยอดอัศวินเที่ยวสุดท้ายปิดท้าย ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำครับ ลื่นครับ อ้าวเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว จบเกมแล้วครับ จบเกม 100% อ้าวลาไปก่อนครับ หลบฝนก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ